จังหวัดสมุทรสงครามจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่หอประชุมพิพัฒน์มงคลองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามนายสิริศักดิ์สิริมังคลาผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานในพิธีจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธีจากนั้นประธานและผู้เข้าร่วมพิธีได้ร่วมชมการแสดงดนตรีเพลงพระราชนิพนธ์ชุดการแสดงเฉลิมพระเกียรติการแสดงของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยทรงดำการแสดงดนตรีไทยร่วมชมภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะชุดฉัตรแก้วคุ้มเกล้าชาวประชาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐและนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจค่ะ ในส่วนของการจัดขบวนเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติของจังหวัดสมุทรสงครามจะไปส่งมอบธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติให้กับจังหวัดสมุทรสาครที่บริเวณสนามแข่งรถบีเรสนะคะที่ตำบลนาโคกอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะ